J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาบูรณาการนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย สำหรับหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะเขาจะเป็นเล่มสีชมพูมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนเจอแล้วให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ยี่สิบหกนั่นเองหน้าที่ยี่สิบหกนะคะจะมีเลขยี่สิบหกอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ สำหรับเลขยี่สิบหกนะคะจะมีสองนำหกนะคะเลขสองจะอยู่ด้านหน้าเลขหกจะอยู่ด้านหลังเด็กค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าสำรวจพื้นที่นะคะ ในบริเวณโรงเรียนของเรามีสิ่งใดอยู่บ้างคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ อ่าจะมีอาคารเรียนใช่ไหมคะมีอาคารเรียนนะคะก็จะมีห้องต่างๆนะคะมีทั้งชั้นบนแล้วก็มีชั้นด้านล่างนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาเด็กเดินเข้ามาเด็กๆจะเจออะไรคะที่สูงๆแบบนี้เลย อ่าเขาเรียกว่าเสาธงนั่นเองนะคะเวลาตอนเช้าเราก็จะยืนเคารพธงชาติไทยนะคะร้องเพลงชาติไทยนะคะตรงหน้าเสาธงตรงนี้เลย แล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็จะมีเด็กนักเรียนมาโรงเรียนแล้วก็จะมีใครคะที่คอยสอนหนังสือ อาจะมีคุณครูนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะพื้นที่ก็คือโรงเรียนของเรานั่นเองสำหรับพื้นที่โรงเรียนของเราเด็กๆคิดว่าโรงเรียนของเรากว้างไหมคะ อ่าโรงเรียนของเรากว้างใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่ามีทั้ง พี่ประถมที่อยู่ตึกอาคารด้านหน้าแล้วก็จะมีตึกอาคารของน้องอนุบาลด้วยนะคะแล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะมีเลขยี่สิบเจ็ดอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้เลย สำหรับเลขยี่สิบเจ็ดนะคะจะมีสองนำเจ็ดนะคะเลขสองจะอยู่ด้านหน้าเลขเจ็ดจะอยู่ด้านหลัง อ่าเจอหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะอ่าเขามีหัวข้อเรื่องว่าสิ่งใดยาวกว่าสูงกว่านั่นเองอ่ามาดูพี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสีภาพสิ่งที่ยาวกว่าหรือสูงกว่านั่นเองมาดูข้อที่หนึ่ง สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะจะเป็นหมายเลขหนึ่งตรงนี้เลย ข้อที่หนึ่งในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้จะเป็นรูปภาพดินสอนะคะจะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะแล้วก็ดินสอนั่นเองเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสิ่งไหนที่เขายาวกว่าคะระหว่างปากกาเน้นคำแล้วก็ดินสอ อ่าถูกต้องแล้วค่ะดินสอนะคะเขาจะมีขนาดที่ยาวกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาระบายสีรูปภาพดินสอกันเลยนะคะเพราะว่าเขามีรูปร่างลักษณะที่ยาวกว่านั่นเอง เด็กๆจะระบายดินสอด้วยสีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ก็จะระบายดินสอด้วยสีฟ้า เด็กๆอยากได้ดินสอสีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมามาดูข้อที่สองค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะจะมีหมายเลขสองตรงนี้เลยอ่าข้อที่สองในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้จะเป็นรูปภาพไม้บรรทัดแล้วก็กรรไกรนั่นเองนะคะค่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าระหว่างไม้บรรทัดกับกรรไกรสิ่งไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่ยาวกว่าคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะก็คือไม้บรรทัดนั่นเองเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพไม้บรรทัดได้เลยไม้บรรทัดเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่ยาวกว่านะคะ ทุกคนจะระบายสีไม้บรรทัดด้วย สีชมพูถ้าเกิดว่าคุณระบายทับไปแล้วก็อาจจะ มองไม่เห็นเส้นเพราะฉะนั้นคุณจะระบายแค่ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีไม้บรรทัดเต็มเลยนะคะ เต็มช่องเลย ที่ครูเฟื่องไม่ได้ระบายเต็มช่องเพราะเดี๋ยวเขาจะมองไม่เห็นเส้นของเซนติเมตรนั่นเอง แบบนี้นะคะครูเฟื่องจะระบายแค่นี้นะ เสร็จหรือยังคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ สำหรับข้อที่สามนะคะ จะมีหมายเลขสามอยู่ตรงนี้เลย ข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อที่สามจะมีรูปภาพเข็มกลัด แล้วก็รูปภาพเข็มหมุดนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่เขามีรูปร่างลักษณะที่ยาวกว่าคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เข็มหมุดนั่นเองเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่ยาวกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาระบายสีรูปภาพเข็มหมุดกันเลย ก็จะระบายด้วยสีเหลือง เด็กๆอยากได้เข็มหมุดสีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมานะคะ มาดูข้อที่สี่กันต่อเลย สำหรับข้อที่สี่จะมีหมายเลขสี่อยู่ตรงนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมของข้อที่สี่นะคะ จะมีรูปภาพเครื่องคิดเลขแล้วก็รูปภาพสมุดโน้ตนั่นเองเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าระหว่างเครื่องคิดเลขกับสมุดสมุดโน้ตอะไรที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าคะ อ่าสมุดโน้ตนั่นเองนะคะ ที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาระบายสีรูปภาพสมุดโน้ตกันเลย ก็จะระบายด้วยสีเขียว เด็กๆอยากได้สมุดโน้ตสีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องระบายสีเดียวกันกับห้องก็ได้นะระบายให้สวยๆนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่ห้ากันต่อนะคะสำหรับข้อที่ห้าจะมีหมายเลขห้าตรงนี้เลย ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อที่ห้านะคะ จะมีรูปภาพกาต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็รูปภาพกระติกน้ำนั่นเอง เด็กลองสังเกตดูสิคะว่าระหว่างกาต้มน้ำร้อนกับกระติกน้ำรูปภาพไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ กระติกน้ำนะคะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาระบายสีรูปภาพกระติกน้ำกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ได้ระบายสีรูปภาพกระติกน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะมาดูข้อที่หกกันต่อเลยสำหรับข้อที่หกนะคะจะมีหมายเลขหกนะคะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยค่ะและในกรอบสี่เหลี่ยมหมายเลขหกนะคะจะเป็นรูปภาพต้นไม้นั่นเอง จะมีรูปภาพต้นไม้นะคะทั้งหมดสองต้น เด็กลองสังเกตดูสิคะว่าต้นไหน ระหว่างต้นที่หนึ่งกับต้นที่สองต้นไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ ต้นนี้เลยน่าจะเป็นต้นกระบองเพชรนะคะ เพราะว่าเขามีหนามแหลมๆแบบนี้เลย ต้นกระบองเพชรเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาระบายสีรูปภาพต้นกระบองเพชรกันเลยนะคะ ต้นกระบองเพชรเขามีรูปร่างลักษณะที่ สูงกว่าระบายได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องได้เลย อ่า ถ้าเกิดว่าคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาที่หน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้ก็คือหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะหน้าที่ยี่สิบแปดจะมีเลขยี่สิบแปดอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลย สำหรับเลขยี่สิบแปดจะมีสองนำแปดเลขสองจะอยู่ด้านหน้าเลขแปดจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าจัดกลุ่มสูงกลุ่มเตี้ยนะคะอ่าพี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กนะคะลากเส้นโยงจัดกลุ่มสถานที่คนต้นไม้และสัตว์ที่สูงและกลุ่มที่เตี้ยนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดกลุ่ม สัตว์ที่สูงแล้วก็บ้านแล้วก็คนต้นไม้แล้วก็สถานที่นะคะที่สูงกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดกลุ่มสูงกันก่อนนะคะอ่าเด็กลองสังเกตดูในภาพนะคะว่าจะมีบ้านนะคะทั้งหมดสองหลังเด็กลองสังเกตดูสิคะว่าบ้านหลังไหนที่เขาสูงกว่าคะ อ่าหลังนี้เลยหลังสีส้มหลังคาสีแดงนะคะบ้านหลังนี้เขาจะมีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่านั่นเอง อ่าทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูอีกสิคะว่า จะมีรูปภาพสัตว์ อ่าจะมีแกะแล้วก็มียีราฟแกะกับยีราฟสัตว์ตัวไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าคะ อ่ายีราฟนั่นเองนะคะยีราฟเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะมาโยงบ้านนะคะตรงนี้นะคะมาหา รูปภาพยีราฟแบบนี้เลย ต่อมาที่นี้เด็กลองสังเกตดูสิคะว่าจะมีต้นไม้ทั้งหมดสองต้นมีต้นกระบองเพชรกับต้นมะพร้าวต้นไม้ต้นไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าคะ อ่าต้นมะพร้าวต้นนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาโยงนะคะ รูปภาพยีราฟนะคะมาหาต้นมะพร้าวแบบนี้กันเลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจะมีรูปภาพคนนะคะ มีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายเด็กลองสังเกตดูนะคะว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ใครที่เขามีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่าคะ อ่าผู้ชายนั่นเองที่เขาจะมีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาโยงต้นมะพร้าวไปหาผู้ชายแบบนี้เลยนะคะ อ่าเราก็ได้จัดกลุ่มสูงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจัดกลุ่มเตี้ยนะคะ ระหว่างบ้านสองหลังนี้ บ้านหลังนี้จะมีรูปร่างลักษณะที่เตี้ยกว่าหรือว่าเล็กกว่านั่นเอง ต้นไม้ต้นกระบองเพชรกับต้นมะพร้าว ต้นกระบองเพชรจะมีรูปร่างลักษณะที่เตี้ยกว่า เราก็จะมาโยงบ้านหลังที่เตี้ยกว่ามาหารูปภาพต้นกระบองเพชรที่เตี้ยกว่านั่นเอง ต่อไปสัตว์นะคะสองตัวนี้แกะกับยีราฟ แกะจะมีรูปร่างลักษณะที่เตี้ยกว่า เราก็จะมาจัดกลุ่มด้วยการโยงต้นกระบองเพชรนะคะที่เตี้ยมาหาแกะที่มีรูปร่างลักษณะที่เตี้ยกว่ายีราฟนั่นเอง สุดท้ายผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงจะมีรูปร่างลักษณะที่เตี้ยกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาจัดกลุ่มเตี้ยด้วยการโยงรูปภาพแกะมาหาเด็กผู้หญิงคนนี้กันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้เราก็ได้จัดกลุ่มสูงแล้วก็กลุ่มเตี้ยให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะและต่อไปครูเฟื่องก็จะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ ยี่สิบเก้า นั่นเอง หน้าที่ ยี่สิบเก้า จะมีเลข ยี่สิบเก้า อาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้เลยสำหรับเลข ยี่สิบเก้า จะมีสองนำเก้านะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า เลขเก้าจะอยู่ด้านหลัง อ่ะสำหรับหน้านี้เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าคู่ใดเท่ากัน อ่ะพี่แมวเหมียวเขาบอกว่าให้เด็กขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ อ่าที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ ของภาพสิ่งที่มีความยาวเท่ากันหรือสูงเท่ากันนั่นเองอ่าเมื่อกี้เราก็ได้เรียนเรื่องสูงเตี้ยกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าสั้นยาวนะคะ เราก็น่าจะรู้ว่าอะไรที่เขามีลักษณะที่มีความสูงหรือว่ามีความยาวเท่ากันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งในกรอบสี่เหลี่ยมที่หนึ่งจะเป็นรูปภาพอ่าแครอทนะคะ แล้วก็รูปภาพข้าวโพด เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าแครอทกับข้าวโพดเขามีรูปร่างลักษณะที่สูงเท่ากันไหมคะ อ่าเขามีรูปร่างลักษณะที่สูงเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้กันเลยนะคะ อ่าต่อมามาดูข้อที่สองสำหรับข้อที่สองในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้จะเป็นรูปภาพกางเกงขายาวแล้วก็กระโปรงเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าระหว่างกางเกงขายาวกับกระโปรงเขามีรูปร่างลักษณะที่มีขนาดเท่ากันไหมคะ อ่าไม่เท่านะคะกางเกงเขาจะขายาวกว่าส่วนกระโปรงนะคะเขาจะสั้นกว่ากางเกงนั่นเอง อ่ะต่อมามาดูข้อที่สามข้อที่สามในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้จะเป็นรูปภาพพู่กันนะคะแล้วก็ดินสอนั่นเองเด็กลองสังเกตดูนะคะว่าระหว่างพู่กันกับดินสอเขามีรูปร่างลักษณะที่มีขนาดเท่ากันไหมคะ อ่าเขามีขนาดเท่ากันเลยสูงเท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้กันเลย ต่อมานะคะมาดูข้อที่สี่สำหรับข้อที่สี่นะคะจะเป็นรูปภาพต้นกระบองเพชรทั้งหมดสองต้นนั่นเองเด็กลองสังเกตดูสิคะว่าระหว่างกระบองเพชรสองต้นนี้เขามีรูปร่างลักษณะหรือว่าขนาดสูงเท่ากันไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะเขาจะมีอ่าขนาดนะคะสูงเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เลย ต่อมามาดูข้อที่ห้าสำหรับข้อที่ห้านะคะจะเป็นรูปภาพอันนี้เลยคือสมุดโน้ตแล้วก็รูปภาพเครื่องคิดเลขนั่นเองสำหรับสมุดโน้ตกับเครื่องคิดเลขเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเขามีขนาดเท่ากันไหมคะ อ่าเขามีขนาดไม่เท่ากันนะคะสมุดโน้ตนะคะเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่สูงกว่า อ่าเครื่องคิดเลขนั่นเองส่วนเครื่องคิดเลขเขาก็จะมีรูปร่างลักษณะที่เตี้ยกว่าสมุดโน้ตนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ มาดูภาพสุดท้ายกันเลยสำหรับข้อที่หก ข้อที่หกจะมีรูปภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเขายืนคุยกันนะคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเด็กสองคนนี้เขามีความสูงเท่ากันไหมคะ อ่าเขายืนคุยกันนะคะเขาก็จะมีความสูงนะคะเท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้กันเลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าทีนี้ครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ